งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความเคารพครับ ผมผดุงศักดิ์วันจงคำครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศาลา เนื่องในวาระที่กับผมจะ เกษียณอายุราชการ 60 ปี ในปีนี้นะครับ สำหรับ ประวัติส่วนตัวนะครับกับผมเกิดเมื่อวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายนนะครับพุทธศักราช 2507 นะครับ สำหรับ ทางด้านครอบครัวนะครับได้แต่งงานกับ นางจุฬาภรณ์วันจงคำ ข้าราชการบำนาญนะครับมีบุตรธิดาร่วมกัน2คนนะครับ คนแรกคือนายวิสุวัฒน์วันจงคำนะครับ รับราชการครูตำแหน่งวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอุดรพัฒนาการนะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานีครับ คนที่2นะครับคือนางสาวธนัฐา วันจงคำนะครับรับราชการครูในตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลชลบุรีนะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต1นะครับในส่วนของ ประวัติการรับราชการนะครับ ผมบรรจุครั้งแรก เมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2530 นะครับที่โรงเรียนบ้านตาด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรนะครับ ใช้เวลาอยู่ที่นี่ 3 ปีนะครับหลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาที่ โรงเรียนบ้านนางิ้ว อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรนะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านนางิ้วนะครับผมก็รับราชการอยู่เป็นเวลา 11 ปีนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนานนะครับเนื่องจากว่า ผมได้มาอยู่ร่วมกับภรรยานะครับอยู่โรงเรียนเดียวกันนะครับไปมา ก็เดินทางสะดวกไปมากลับด้วยกันนะครับทำการเรียนการสอนอยู่ห้องข้างเคียงกันนะครับจึงทำให้ผมอยู่ที่นี่ด้วยความรักความเมตตาจากผู้นำชุมชนบ้านนางิ้วด้วยนะครับก็เลยอยู่นานเป็นเวลาถึง 11 ปีนะครับใน สายอาชีพคุณครูนะครับ หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งเป็น ผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับซึ่งได้ไปลงตำแหน่งที่โรงเรียนอนุบาลชัยวานอำเภอชัยวาน จังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ 1 ปี หลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน ดงบากนนสวรรค์นะครับเป็นเวลา 3 ปี นะครับหลังจากนั้นก็ได้ เปลี่ยนแปลงสายงานเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วง นะครับอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรนะครับเป็นเวลาอยู่2 ปีนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่ อยู่ที่นั่นเป็นโรงเรียนแรกที่ผมได้เป็นผู้บริหารนะครับก็มีความรักความผูกพันมีความสุข นะครับ กับพี่น้องบ้านม่วงนะครับหลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการที่ โรงเรียนบ้านตะพี นะครับก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กเหมือนกันนะครับเป็นเวลา3 ปี และหลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านศาลา จนถึงปัจจุบันนะครับก็ใช้เวลาอยู่ที่โรงเรียนบ้านศาลา 15 ปี นะครับซึ่งเป็น ห่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดในการดำรงตำแหน่งในแต่ละสถานที่นะครับก็ด้วยความเมตตาจากผู้นำชุมชน นะครับพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ ทีมงานคุณภาพคุณครูจากโรงเรียนบ้านศาลาและก็ลูกๆนักเรียนนะครับซึ่งทำให้ผมมีความรักมีความผูกพันร่วมกันสร้าง นะครับเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านกายภาพของโรงเรียนและก็คุณภาพ ในการจัดการเรียนการสอนนะครับซึ่ง รวมอายุราชการ ของผมทั้งสิ้นนะครับ เป็นเวลา38 ปีครับซึ่งเป็นข้าราชการครูซะ14 ปีนะครับแล้วก็มาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาซะ24 ปี ตลอดเวลาที่กับผมได้ทำงานก็เต็มไปด้วยความสุข ความรักความผูกพันนะครับได้รับความเมตตาสนับสนุน จากท่านผู้บังคับบัญชา ท่านแล้วท่านเล่านะครับรวมทั้ง พี่น้องผู้บริหารสถานศึกษา รุ่นแล้วรุ่นเล่านะครับรวมทั้ง พี่น้องข้าราชการครู รวมทั้งผู้นำชุมชนผู้นำองค์กร นะครับแล้วก็ลูกๆนักเรียนเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ผม ได้รับราชการมา38 ปีผมก็ได้สร้างคุณูปการให้กับ วงการศึกษา นะครับด้วย บุคลิกภาพของผมที่เป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะครับและก็ชอบทำงาน นะครับและก็มีความสุขนะครับก็ ขออนุญาตได้ เรียนถึงผลงานที่ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตลอดเวลา38 ปีย่อๆสักเล็กน้อยนะครับก็คือสิ่งแรกที่ทำที่โรงเรียนบ้านศาลาก็คือทำให้โรงเรียนบ้านศาลานั้นเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา นะครับหรือสรลนะครับ อีกรางวัลหนึ่งก็เป็นรางวัลโรงเรียนสีขาวเสมาปวส ซึ่งโรงเรียนบ้านศาลาก็ได้รับ รางวัลนี้เป็นเสมาปวส ระดับเพชรและก็รักษาสถานภาพ เป็นเวลา2 ปี นะครับอีกรางวัลหนึ่งก็คือ รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประเภท ผู้บริหารจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติและก็ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ด้านผู้สนับสนุนจากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งรางวัลเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้เพียงตัวกับผมเพียงลำพังนะครับ ก็ได้รับความสนับสนุนส่งเสริมจากท่านผู้บังคับบัญชา นะครับ แล้วก็คณะคุณครูลูกๆนักเรียนพร้อมทั้งผู้นำองค์กรต่างๆ ที่เป็นเครือข่ายตลอดมานะครับ ถือโอกาสนี้ นะครับ ได้แจ้งถึง สิ่งที่ ผมได้ภาคภูมิใจในสิ่งที่เกิดขึ้นจากการรับราชการตลอดระยะเวลา 38 ปีนะครับ ซึ่งในโอกาสที่กับผมจะเกษียณในวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 ครั้งนี้ก็ถือโอกาสนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศาลา ท่านผอ.ผดุงศักดิ์วันจงคำ คณะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เคารพรัก กับผม นายทวีศักดิ์จันทโรมา ตำแหน่งช่างไฟฟ้า 4 โรงเรียนบ้านศาลา ขอนำเรียนประวัติดังนี้ กับผมเกิดเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2507 ที่บ้านม่วง ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เป็นบุตรคนที่ 7 ของครอบครัว ประวัติการศึกษา จบการศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตรบัณฑิต สาขาเอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เมื่อปีพ.ศ. 2545 ประวัติการทำงาน ได้เข้ารับบรรจุเป็นลูกจ้างประจำ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2540 ตำแหน่งนักการภารโรง ที่โรงเรียนบ้านนาเยีย ตำบลสร้อยพร้าว อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ที่โรงเรียนบ้านศาลาเมื่อวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2542 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 28 ปี เนื่องในวันที่ 30 กันยายนนี้ กระผมจะได้หยุดปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านศาลา เนื่องจากเกษียณอายุราชการ 60 ปี กระผมขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านศาลาและ ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่ให้ความเมตตาคอยชี้แนะส่งเสริมให้เจริญ ก้าวหน้าในการปฏิบัติงานณสถานศึกษาแห่งนี้ คุณความดีของทุกท่านจะขอจดจำไว้มิลืมเลือน ขอขอบพระคุณครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน